วันนี้นะครับเรามีปลามาแบ่งกันนะครับ ทั้งแบบคู่และแบบเดี่ยวนะครับ แล้วก็สวยๆนะครับ เกรดสวยๆวันนี้ ก็ส่งฟรีเหมือนเดิมครับ สวัสดีครับ พบกับ kangzaa ภาษาบ้านเหมือนเดิมนะครับ กับปลากัดมือใหม่เนาะวันนี้เราก็ มีปลาสวยๆมาแบ่งกันเช่นเคยนะครับ วันนี้เรามีปลา เกรดสวยๆหลายคู่นะครับ ซึ่งเอามาลดราคาลง ลงเยอะพอสมควรเนาะแต่ก็ ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ วันนี้ก็มีซามูไรมา ให้สองคู่นะครับซามูไรสวยๆเนี่ยนะครับ ก็ เอามาลดราคาลง ลง พอสมควรนะครับ ก็ใครที่อยากได้ ซามูไรไปเพาะนั้นก็ เอาไปเพาะได้เลยนะครับ เพราะว่าตอนนี้นะครับ ที่เท่าที่ผมไป ถามที่ฟาร์ม พี ที เบต้าเนาะ ซึ่งเขาบอกตอนนี้นะซามูไรนั้นที่จีนนะครับกำลังต้องการนะครับ เป็นปลาจำนวนเนาะใครที่ อยากทำเยอะๆนะครับ ไว้เป็นปลาจำนวนนะครับ ก็ ลองเอาไปทำดูได้นะครับ เพราะว่า ซามูไรหนึ่งคอกนั้นก็มันก็ได้ค่อนข้างได้จำนวนดีนะครับ แล้วก็ปลาตอนนี้ปลาสีเดี่ยว ก็ มี จีนนะครับ รับจำนวนเยอะอยู่นะครับ ใครที่ อยากจะเอาไปลองทำเป็นปลาจำนวนนะครับ ก็ ลอง ศึกษาดูได้นะครับ ว่าเขา รับยังไง อะไรเงี้ยแต่ว่าปลาคำว่าปลาจำนวนนั้นต้องเลี้ยงเยอะหน่อยนะครับ คือเขารับทีเขารับเป็น หลักเป็นร้อยเป็นพันตัวนะครับ ซึ่งจะมาทำแค่ คอกสองคอกนั้นมัน มันจะไปเป็นปลาจำนวนไม่ได้เนาะ ก็ถ้าจะทำจริงๆนั้นต้องต้องศึกษาสักนิดนึงหาข้อมูลสักนิดนึงเนาะ แต่ หรือจะลองเอาไปทำ ไปทำแบบว่าเอาไปลองทำดูก่อน ก็ได้นะครับ เพราะว่า หลายคนก็เอาไปลองเพาะดูเนาะได้บ้างได้ไม่ได้บ้างเนาะ ได้มากได้น้อยแล้วแต่ คนนะครับ ก็ ตอนนี้ก็ มีมาเบิลเอ้ยมีบูริมนะครับ มาให้ สามคู่เนาะ ก็ไซส์รับได้ทุกคู่นะครับ หนึ่งจุดสี่ หนึ่งจุดห้า หนึ่งจุดสาม อยู่ประมาณนี้นะครับ ก็ สวยๆนะครับวันนี้มีปลาสวยๆมาหลายคู่นะครับใคร ใครที่สนใจคู่ไหนก็ ไว้หน่อยนะครับเพราะว่า ไวก็ได้เนาะคู่สวยๆถ้าขายช้าก็อาจจะได้ คู่ที่ ลองลงไปนะครับ แต่ว่า ช่วงนี้นั้นก็ เรื่อยๆนะ คนที่ แบ่งปลานั้นนะเพราะว่าเศรษฐกิจแบบนี้นั้นจะ ก็เห็นใจเนาะก็เลยต้องเอามาลดราคาลงกัน เยอะพอสมควรนะครับเพื่อที่จะ ให้ทุกคนเอาไปทำได้เนาะเอาไปทำได้เอาไปเพาะได้นะครับ จะได้มีปลาสวยๆ บางคนเอาไปเลี้ยงดูเล่นอะไรเงี้ยบางคนเอาอาจจะเอาไปลองเลี้ยง ไปลองทำดูอะไรเงี้ยเนาะ ผมเองก็ ตอนแรกก็ ลองทำดู แค่คอกสองคอกนะครับตอนนี้ก็ มีมีประมาณยี่สิบนะครับยี่สิบกระมังเนาะ ก็เพราะ เป็นการ ยังไงเพราะลองวิชาเสียเยอะนะครับเพราะออกมาคือ อาจจะปลาไม่ค่อยสวยมารัดไว้อะไรเงี้ยลองเลี้ยงดู ว่า โตมากโตน้อย รอดหรือไม่รอดอะไรเงี้ย ก็ลองเอาปลาที่ แบบว่า ไม่ต้องแพงมากก็ได้เนาะเอามาลองเพาะดูก่อนนะครับ แล้วก็วันนี้เรามีหูช้างนะครับมาหูใหญ่ๆเลยครับมาแบ่งให้สองคู่นะครับ ใครที่ชอบปลาแบบสไตล์นี้นะครับก็ ลองเอาไป เลี้ยงดูสวยงามก็ได้เนาะเลี้ยงหรือจะเอาไป ไปเพาะก็ได้นะครับ เป็นสวยๆเลยนะหู หูใหญ่มากนะครับ ก็เห็นมีบางคนถามมาเนาะผมก็เลย เอามาลงให้เอามาแบ่งให้เนาะ ก็ ในราคาที่ไม่แพงนะครับก็ ตามงบก็แล้วกันเนาะ คือตอนนี้นะผมที่คิดไว้เนาะเพราะว่าบางคนเนี่ยอยากได้ แต่ว่างบอาจจะไม่พอ เดี๋ยวผมจะลองทำเป็นคลิปนะครับ คลิปแบ่งปลานี่แหละแต่ว่า ผมจะเอารูปปลาลงไปให้ทุกคนดูเนาะแต่ผมจะไม่ใส่ราคา คือใครสนใจคู่ไหนนะครับ ทักไลน์มาคุยกับผม ทักไลน์มาคุยกันถ้าเกิดราคาที่ให้ราคาผมที่ คือยังไง ให้ราคาที่ผม อยู่ได้ คือผมก็แบ่งให้เลย ถูกแพงนั้น ไว้คุยกันหลังไมค์เนาะเอาแบบนี้ ดีกว่านะครับ คือถ้าใครสนใจเนาะถ้าถ้าเป็นการแบ่งปลาแบบว่า ไม่เหมือนชาวบ้านนะครับคือแบ่งปลาแบบไม่ใส่ราคานะครับราคาเราจะคุยกันหลังไมค์อย่างเดียวนะครับ ก็ว่าจะลองทำดูนะครับแต่ว่า ยังไม่รู้ว่าจะยังไง ก็ทุกคนช่วยกันคอมเมนต์มาด้วยนะครับว่าอยากให้ ทำแบบนั้นหรือเปล่าเนาะ คือแบ่งปลาตามใจลูกค้าเอางี้ดีกว่าแบ่งปลาตามใจคนซื้อแล้วกัน เพราะว่า บางทีก็งบไม่ถึงอะไรเงี้ยมันก็ ยังไงอะ งบไม่ถึงก็ซื้อไม่ได้เนาะเพราะว่า ถ้าเกิดเรามีราคาที่กำหนดไปเหมือนในคลิปทุกๆคลิปที่เรา แบ่งไปให้อย่างเงี้ยเนาะ อาจจะ สมมุติปลาตัวนี้ผมตั้งราคาไปที่ สามร้อยห้าสิบอะไรเงี้ย พอคุยกันหลังไมค์ปุ๊บพี่ผมมีงบเท่านี้ ได้ไหมครับ อะไรเงี้ยเพราะผมก็อาจจะ คิดดูเออโอเคได้ผมแบ่งให้ อ่าใครใครเห็นด้วยนะครับคอมเมนต์มาได้เลยนะครับ คือ ในคลิปเนี่ย มันจะมีคนที่ฟังในคลิปนะครับจริงๆเนี่ย มันมีไม่กี่คนนะครับที่จะฟัง เพราะว่าบางทีก็อาจจะรำคาญเนาะเพราะว่า พูดอะไรไปเรื่อยอะไรเงี้ยแต่ว่าบางทีเราก็ อยากจะพูดคุยเนาะกับคนที่เลี้ยงปลาเหมือนกันนะครับ สำหรับคนมือเก่าเขาอาจจะไม่ฟังเนาะเพราะว่า ยังไงมือเก่าเขาก็มี วิธีของเขาเนาะ แต่ว่าสำหรับมือใหม่นั้นคุยกันได้นะครับ เดี๋ยวเราได้เจอกันแน่ครับคลิปแบ่งปลาแบบว่า ไม่เหมือนชาวบ้านชาวช่องนะครับ แบ่งปลาแบบไม่ต้องมีราคาหน้าคลิปนะครับแต่แหละแต่ราคานั้นไปตกลงกันหลังไมค์ เดี๋ยวเจอกันแน่นอนครับ แล้วก็วันนี้นะครับเราจะมี ธงชาติสวยๆนะครับ มาให้ทั้งหมดสามคู่เนาะ ดูนะครับธงชาติ สวยมากนะครับ ผมไม่รู้นะครับว่าที่อื่นเขาอาจจะขายกันเป็นพันนะครับเป็นพันหรือว่า เท่าไหร่ไม่รู้นะครับแต่ว่าผมแบ่งให้เท่านี้ครับ ก็ ธงชาติเป็นปลาที่ทำยากนะครับแต่ใครที่จะเอาไปทำนั้น บอกให้สักนิดนึงเนาะเพราะว่าปลาธงชาตินั้น เปอร์เซ็นต์ที่จะได้สวยๆแบบนี้นะครับตอนหนึ่งคอกเนี่ย มันมีไม่กี่ตัวเนาะราคามันค่อนข้างจะสูงนิดนึง เพราะว่ามันเป็นปลาทำยากนะครับมันก็เลย ค่อนข้างจะมีราคาเนาะ ก็ใครที่อยากเอาไปเลี้ยง ไว้ ดูสวยๆหรือว่าอาจจะเอาไปตั้งโชว์ ตามร้าน ตัดผมร้านค้าร้านอะไรเงี้ยก็ได้นะครับ เพราะว่า เราแบ่งให้ทุกคนเนาะสำหรับคนที่อยากได้เราไม่ได้ ปิดกั้นใครเนาะ ใครมีใครอยากได้ก็ เอาไปได้นะครับ ก็ตามตามความสวยของปลาเนาะแต่คู่นี้ผมว่าสวยนะครับเป็นหางดาวเนาะเป็นธงชาติเลย แต่ว่า ด้านข้างนะอาจจะมีตำหนิ นิดนึงเนาะ นิดเดียว แต่ก็ถือว่าสวยนะครับเอาไปรัดได้นะครับ คู่นี้ก็สวยนะครับเป็นธงชาติสวย เครื่องใหญ่เนาะ ก็ ใครที่อยากเอาไปลอง เลี้ยงไว้ดูหรือเอาไปทำก็ จัดไปได้เลยนะครับ เพราะว่าคลิปที่แล้วนั้นเอามาลงแค่คู่เดียวนะครับมัน เห็นมีมาถามมาหลายคนนะครับก็เลยคลิปนี้ก็เลยเอามาลง ให้สามคู่เนาะ ก็เหมือนเดิมนะครับใครไวใครได้นะ เป็นปลาที่ ค่อนข้าง สวยเลยนะครับเครื่องใหญ่นะครับปลาตัวนี้ หางใหญ่มาก หรือผม หรือบางคนอาจจะว่าผม ขายถูกไปหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ อาจจะถูกไปด้วยซ้ำ <laughs> ก็แบ่งๆกันไปเนาะ อันนี้ก็เป็นคอก นีโม่นะครับ เป็นมันติออกเป็น multicolor เลยนะ แต่ผม ผมเห็นสีมันหวานๆดีเนาะผมก็เลยจับมาถ่ายรูปเอ้าพอถ่ายรูปแล้วเฮ้ยมันสวย ผมก็เลยเอามาแบ่งกัน ผมเอาเท่านี้นะครับราคาไม่ต้องเอาสูงมากเนาะ ใครที่เอาไปทำได้ก็ เอาไปนะครับ ก็ สวยนะครับเป็นสีหวานๆเนาะใครที่ อยากได้สายหวานนะครับไปเลี้ยงไว้นะครับ เอาไปดูเล่นนะ ได้เลยนะครับ แล้วก็อันนี้เป็น กาแล็กซี่เนาะ มันก็จะดู สวยๆผมก็ชอบนะกาแล็กซี่เนี่ยสีมันจะ สวยๆดี ใครที่จะเอาไปทำก็ วันนี้นะครับเราจะมี ปลาเดี่ยวมาให้เนาะเพราะว่าบางที ผมลงไปเป็นคู่แบบนี้นั้น มันจะมีคนที่ถามแบบว่าซื้อตัวเดียวอะไรเงี้ยเนาะ เดี๋ยวคลิปต่อๆไปนั้นผมจะ อาจจะมีตัวเดียวเป็นปลาเดี่ยวนะครับ หลายหลายแบ่งรวมๆไปเนาะ ก็ จะได้ คือยังไงกระจายกระจายกันไปนะบางคนอยากได้ตัวผู้ตัวเดียวบางคนอยากได้ตัวเมียตัวเดียวอะไรเงี้ย ผมก็ เอามา แบ่งให้เนาะแบ่งให้แบบเป็นตัวเดียวเนาะ อันนี้เป็นตัวผู้นะครับเป็น มันจะออกเป็นลายไฟไหมอะ แต่ว่า แบ่งกันนะครับอันนี้ก็เป็น บูริมเนาะ สวยนะครับตัวนี้ก็สวยนะครับเป็นตัวเดียวนะครับเป็นตัวผู้สวยๆเลยนะครับ ก็ ใครอยากได้ก็จัดไปเลยนะครับตัวเดียว แล้วก็เราจะมี ตัวเดียวนั้นอาจจะมีมาลงเยอะขึ้นเนาะก็คอมเมนต์มาได้นะครับว่า อยากได้ปลาแบบไหนนะครับ อยากได้ปลาแบบไหนที่เป็นปลาตัวเดียวเนาะ หรือบางคน อยากได้เป็นคู่ก็จัดแบบเป็นคู่ไปเนาะใครที่อยากได้ตัวเดียวก็ เอาแบบเป็นเดี่ยวไปเนาะ ก็ ไม่รู้จะคุยอะไรเนาะ ก็อยากให้ ดูกันเอาเองเนาะว่าถูกใจคู่ไหนนะครับ ถูกใจคู่ไหนก็ จัดไปเลย <laughs> อันนี้ก็สวยนะผมว่ามันสวยดีนะตัวนี้ ก็เช่นเดิมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามด้วยนะครับ Kangzaa ภาษาบ้านเนาะ ก็ปลากัดมือใหม่นะครับแล้วก็ เพจ kangzaa ภาษาบ้านเนาะแล้วก็ TikTok นะครับ TikTok อันนี้เป็นตัวเมียเลสโนนะครับ ไข่แน่นๆเลยนะครับใครที่จะเอาไปทำเนาะใครที่มีตัวผู้อยู่แล้วนะครับ จะเอาไปรัดก็ได้นะครับเป็นเดี่ยว เดี่ยวเมียนะครับ เดี่ยวตัวเมียเนาะ ก็ ตอนแรกก็มีหลายตัวนะครับตอนนี้ก็ สีมัน เริ่มหลุดแล้วนะเริ่มหลุดเยอะแล้วปลาคอกนี้นั่นเป็นปลา อายุ น่าจะ สี่ห้าห้าเดือนนะครับ ไข่แน่นๆเลยนะครับ ใครที่จะลองเอาไปเพาะก็ได้เลยนะครับ ก็แล้วพบกันนะครับ อี พี ต่อไปนะครับว่าเราจะมีปลาอะไร มาแบ่งกันนะครับ แล้วพบกันใหม่ อี พี หน้านะครับผม สำหรับ อี พี นี้สวัสดีครับ